ตอนนี้
อ๋อ 5 วันเลยค่ะ
เคยเห็นไหมครับอันนี้
ไม่เคยมีแบบนี้ เพราะว่ามันออกที่ปลายมัน <laughs> ตรงนี้มันไม่เคยออก
อันนี้เป็นกล้วยอะไรครับนี่
อันนี้กล้วยน้ำว้านี่ค่ะ
นับได้กี่หวี นับได้ไหม
ยังไม่นับเลย มันห่อไปนู่นก็หลายหวีอยู่นะ มันเหมือนไปนู่น
แปลกไหมแบบว่านะ
แปลกค่ะ <laughs> ไม่เคยมี
ไม่เคยมี เขามาขอเลขขออะไรกันบ้างแล้วนะ
ก็ให้เขาหาเอาเอง <laughs> ให้เขาแลเอาเอง มันอยู่ที่ช่วยโคลมกัน <laughs> บางคนก็ คนเวลาดวงดีก็เงินเลย
โอ้ ปีเขานี่ โอ้ แม่ไม่มาจริง แม่มา ทางเป็ดทางตายแต่ซ้ำ <laughs> ตายเป็น <laughs> เจ้ามาที่แดงเลยตกครั้ง
น้ำว้า